ผมใช้คำว่าเรามีบุญเก่าเยอะ
ค่ะ
แล้วเราก็ enjoy บุญเก่าของเรามาได้ค่อนข้างดี แต่วันนี้เราถึงจุดที่เราต้องหาบุญใหม่ได้แล้ว เพราะว่าบุญเก่าเนี่ยคือ
ค่ะ
what got us here won't get us there ครับคือ
ค่ะ
เมืองไทยเป็นหลุมใหญ่มากนะครับที่ไม่มีใครมาลงทุนใหม่นะคำถามคือเอ๊ะทำไมนะครับเราแทบจะบอกว่าเราเป็นทศวรรษที่หายไปของความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยใช่ไหมว่า 15 ปีที่แล้วเนี่ย FDI ที่เข้ามาสู่ภูมิภาคอาเซียน 40% มาที่เมืองไทยนะ
ค่ะ
วันนี้เหลือ 10% คือวันนี้เราไม่ได้เป็น สาวสุดสวยในซอยต่อไป วันนี้เขาเดินผ่านหน้าบ้านเราไปนะวันนี้สังเกตผู้นำประเทศต่างๆมาเนี่ยไม่มาเยือนไทยนะครับเขาก็มาสิงคโปร์ไปเวียดนามไปอินโดแสดงว่าวันนี้เราเห็นคนอื่นเนี่ยกำลังแซงเราไป
ค่ะ
วันนี้เราต้อง ดึงความน่าสนใจของเรากลับมาให้ได้ นี่โจทย์ใหญ่มากเลย ปีนี้นะครับถ้าเราเอาท่องเที่ยวออกเนี่ยต้องเรียกว่า GDP เกือบจะติดลบเลยด้วยซ้ำสินค้าสำคัญที่เป็นสินค้าส่งออกของเราเนี่ยวันนี้
ค่ะ
อ่อนแรงนะครับแล้วก็หลายอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังเจอสิ่งที่เราเรียกว่า Kodak Moment ยกตัวอย่างอย่างเช่น รถยนต์
ค่ะ
นะครับวันนี้เราบอกว่าโอ้โหเราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของรถยนต์ในภูมิภาคนะครับบางคนบอกว่าเดี๋ยวเราจะเป็นผู้ผลิต รถยนต์ ICE แหล่งสุดท้ายของโลกด้วยซ้ำ <laughs> ในวันที่ทั้งโลกเนี่ยเขาย้ายไปเป็น EV หมดแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับความท้าทายที่เรากำลังเจอเนี่ยคือเรื่องของโครงสร้างประชากรนะครับซึ่งวันนี้ภาพที่เราเห็นแน่เลยคือจำนวนประชากรวัยทำงานลดลงประชากรวัยที่เกษียณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเราเข้าสู่ภาวะ ประชากรสูงวัยเนี่ยเร็วมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีคนจ่ายภาษีน้อยลงเนี่ยที่คนไปรอรับ benefit รอรับผลประโยชน์เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
การขาดดุลการคลังของรัฐบาลจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปัญหามันไม่ใช่วันนี้นะครับปัญหาคือเราอาจจะระเบิดในอนาคตถ้าเราไม่ระมัดระวังเพียงพอ
ค่ะ มันถึงขนาดว่าถ้าทำไปนะคะจากที่เราพ้นจากวิกฤตแล้วเนี่ยมันจะพาเรากลับไปสู่วิกฤตอีกรอบไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความไม่มั่นใจทางด้านการคลัง
คิดว่าไม่นะครับจริงๆถามว่าเรามีรูมไหมเรามีนะครับก็เรายังอยู่ห่างจากเพดานหนี้อยู่พอสมควร
ค่ะ
แต่ปัญหามันคือว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับเรามีภาระที่ต้องจ่ายอีกเพียบเลย นะครับวันนี้นะครับความท้าทายที่เรากำลังเจอเนี่ยคือเรื่องของโครงสร้างประชากรนะครับซึ่งวันนี้ภาพที่เราเห็นแน่เลยคือจำนวนประชากรวัยทำงานลดลงประชากร วัยที่เกษียณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเราเข้าสู่ภาวะ ประชากรสูงวัยเนี่ยเร็วมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีคนจ่ายภาษีน้อยลงในขณะที่คนไปรอรับ benefit รอรับผลประโยชน์เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแปลว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
การขาดดุลการคลังของรัฐบาลจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปัญหามันไม่ใช่วันนี้นะครับปัญหาคือเราอาจจะระเบิดในอนาคตถ้าเราไม่ระมัดระวังเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าวันนี้ทำถึงเราทำผมก็ไม่คิดว่าเราเป็นวิกฤต แต่ปัญหามันคือว่าเราจะเกิดวิกฤตในอนาคตแน่นอนการรีบเอาเติมหนี้เข้าไปในวันนี้นะครับยิ่งไปทำเร่งทำให้เราจะไปเจอภาวะวิกฤตเนี่ยเร็วขึ้นประเด็นที่1ประเด็นที่2เนี่ยคือในภาพของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับผมว่าสิ่งที่ทำให้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยนะครับเข้าสู่ภาวะวิกฤตเนี่ยก็คือภาวะที่เราเรียกว่าขาดดุลแฝดหรือ twin deficit
ค่ะ
นะครับก็คือขาดดุลทั้งการคลังและขาดดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับวันนี้เราก็ยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับเราถูกขาดดุลการคลังเยอะจริงแต่ว่าเรายังพอเกินดุล บัญชีเดินสะพัดแต่ปัญหาคือถ้าเราใส่เข้าไปเต็มๆเนี่ยนะครับทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมีการอุดหนุนราคาน้ำมันอุดหนุนค่าไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในภาวะที่ราคาน้ำมันแพงขึ้นเนี่ยผมว่านโยบายพวกนี้มันจะไปเร่งทำให้การขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยนะครับอาจจะสูงขึ้นจนทำไปสู่ปัญหาระยะยาวได้ผมคิดว่าเราระมัดระวังพวกนี้มากกว่าว่าถึงทำเนี่ยผมก็ไม่เชื่อว่าเราเข้าสู่ภาวะวิกฤตแต่ว่ามันจะไปเร่งทำให้เราไปถึงจุดที่ต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ดังนั้นคือถ้าทำได้นะคะแล้วก็คือไม่ถึงขั้นวิกฤตด้วยเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอบคอบต้องสโคปนะคะต้องเฉพาะจุดมากขึ้นมีสิ่งไหนที่ดร.มองว่าต้องทำควบคู่กันไปด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่าอันนี้เราก็ยอมรับว่ามันเป็นการกระตุ้นระยะสั้นตรงจุดก็จริงต้องทำอะไรไปด้วยกัน
ครับ จริงๆผมว่ามี2เรื่องใหญ่ๆเลยนะครับเรื่องที่1เป็นโจทย์ที่อาจจะบอกว่ายากนิดนึงอย่างที่บอกคือ อาการของเราวันนี้มันไม่ใช่เรื่องของ demand อย่างเดียวมันเป็นปัญหาเรื่องของ supply ด้วยแล้วก็เรื่องของความสามารถในการแข่งขันนะครับมันไม่ใช่ว่า demand มันหายแต่ว่ามันคือเราจะแข่งยังไงต่อวันนี้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราเอาท่องเที่ยวออกนะครับในรอบประมาณสัก10ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
GDP ไทยเติบโตแบบ 2% 2% ครึ่งเท่านั้นเองแล้วก็ถ้าเกิดเราดูตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาถ้าเราเอาท่องเที่ยวออกเนี่ยมันไม่เหลือเครื่องจักรที่จะโตแล้วนะอย่างปีนี้นะครับถ้าเราเอาท่องเที่ยวออกเนี่ยต้องเรียกว่า GDP เกือบจะติดลบเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
นั่นแสดงว่าวันนี้เรามีเครื่องจักรที่บอกว่าโอ้มันยังแรงดีคือการท่องเที่ยวแต่เดี๋ยวปีหน้าพอมันกลับขึ้นไปใกล้ๆ40ล้านคน30กว่าล้านคนเนี่ยเครื่องจักรเครื่องนั้นก็จะไม่ได้แข็งแรงอย่างปีที่แล้วปีนี้หรือปีถัดไปแต่ว่ามันก็จะโตช้าลงไปโตตามเรทปกติของมันเพราะฉะนั้นเราก็จะเสียเครื่องจักรที่สำคัญไปอีกอันหนึ่งนะครับวันนี้ต้องถามคำถามดีๆเลยครับว่าแล้วอะไรเป็นเครื่องจักรของเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจไทยจะเอาอะไรมาโตเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาท่องเที่ยวนี่แหละเป็นตัวที่เป็นเครื่องจักรที่สำคัญแต่พอ
ค่ะ
กลับเข้าไปถึงจุดที่มันโตเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็จะแผ่วลงใช่ไหมครับงั้นวันนี้ผมว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่สำคัญในขณะเดียวกันถ้าเราดูเรื่องของความสามารถในการแข่งขันในเรื่องของการส่งออกในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับว่า สินค้าสำคัญที่เป็นสินค้าส่งออกของเราเนี่ยวันนี้ อ่อนแรงนะครับแล้วก็หลายอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังเจอสิ่งที่เราเรียกว่า Godak Moment ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์
ค่ะ
นะครับวันนี้เราบอกว่าโอ้โหเราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของรถยนต์ในภูมิภาคนะครับบางคนบอกว่าเดี๋ยวเราจะเป็นผู้ผลิต รถยนต์ ICE แหล่งสุดท้ายของโลกด้วยซ้ำ <laughs> ในวันที่ทั้งโลกเนี่ยเขาย้ายไปเป็น EV หมดแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันต้องถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับความสำคัญในการส่งออกของอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะแผ่วลงไปอีกนะครับแล้วเรามีเครื่องจักรเครื่องใหม่หรือยังนะครับที่จะมาทดแทน
ค่ะ อืม ค่ะ คือเรากำลังจะตกขบวน
เราไม่ตกขบวนครับเรากำลังจะวิ่งออกจากสะพานไป
<laughs> หนักกว่าตกขบวนอีกนะคะ
คือเรา ไม่แต่คือมันคือเราเนี่ยอาจจะบอกว่าผมใช้คำว่าเรามีบุญเก่าเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ enjoy บุญเก่าของเรามาได้ค่อนข้างดีแต่วันนี้เราถึงจุดที่เราต้องหาบุญใหม่ได้แล้วเพราะว่าบุญเก่าเนี่ยคือ
ค่ะ
what got us here won't get us there ครับคือ
ค่ะ
อันนี้รถยนต์เป็นหนึ่งอุตสาหกรรมที่เห็นชัดเจนมากนี่คือ
ค่ะ
Kodak Moment ของประเทศไทยเลยนะครับหรืออิเล็กทรอนิกส์เราก็เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หลายอัน
ค่ะ
ตัวที่ใหญ่ที่สุดสำคัญอันหนึ่งคือ hard disk drive คือไอ้แผ่นแม่เหล็กที่หมุนๆที่เราเคยใช้กันในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ววันนี้ไม่มีใครใช้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ไปอยู่ใน
ชิปเซมิคอนดักเตอร์
ใช่มันเป็นsolid state เป็นอะไรใช่ไหม
ค่ะ
hard disk drive อาจจะใช้อยู่ในพวก cloud computing cloud server อะไรต่างๆอยู่แต่ว่า
ค่ะ
demand ก็หายไปเยอะมากนะครับวันนี้การผลิตทั่วโลกมารวมอยู่ที่ศูนย์ที่อยู่ที่เมืองไทยนะมาเลเขาเลิกทำเขามาไว้ที่เมืองไทยเราก็เป็นผู้ผลิต hard disk รายสุดท้ายของโลกเหมือนกันสำคัญที่สุดรายสุดท้ายของโลกเหมือนกันไปเรื่อยๆมันหลังถ้าเขาเลิกใช้กันหมดเนี่ยเราก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งั้นวันนี้เราต้องหา engine นะครับว่าเราจะเอาอะไรมาโตนะครับวันนี้ถ้าเราดูอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับอย่างเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีว่าโหทั่วโลกนะครับ เขา มองว่านี่คืออุตสาหกรรมกลยุทธ์อุตสาหกรรมที่ ทั้งโลกพึ่งพาสหรัฐจ้าง
ค่ะ
ผู้ผลิตจากไต้หวันไปตั้งโรงงานอยู่ที่อเมริกานะครับเขามีโรงงานเวเฟอร์อยู่ที่สิงคโปร์อยู่ที่มาเลเซียอยู่ที่เวียดนามนะครับมองไปรอบๆเขามีหมดเลยเมืองไทยเป็นหลุมใหญ่มากนะครับที่ไม่มีใคร
ค่ะ
มาลงทุนใหม่ นะคำถามคือเอ๊ะทำไม นะครับเราแทบจะบอกว่าเราเป็นทศวรรษที่หายไปของความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยใช่ไหมว่า15 ปีที่แล้วเนี่ย FDI ที่เข้ามาสู่ภูมิภาคอาเซียน 40% มาที่เมืองไทยนะ
ค่ะ
วันนี้เหลือ 10% คือวันนี้เราไม่ได้เป็น สาวสุดสวยในซอยต่อไปวันนี้เขาเดินผ่านหน้าบ้านเราไปนะวันนี้สังเกตผู้นำประเทศต่างๆมาเนี่ยไม่มาเยือนไทยนะครับเขาก็มาสิงคโปร์ไปเวียดนามไปอินโดแสดงว่าวันนี้เราเห็นคนอื่นเนี่ยกำลังแซงเราไปวันนี้เราต้อง
ค่ะ
ดึงความน่าสนใจของเรากลับมาให้ได้นี่โจทย์ใหญ่มากเลย
ค่ะ
ทำยังไงให้ เราลงทุนเพื่ออนาคตเหมือนกับเราอยู่บ้านนะครับเรากินบุญเก่าบ้านก็ผุพังไปเรื่อยๆเราก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยบ้านเราสวยใช่ไหมครับแต่ในขณะที่บ้านเราเทียบกับบ้านหลังอื่นเนี่ยมันอาจจะสวยน้อยลงวันนี้เราต้องลงทุนใหม่เพื่อจะสร้างศักยภาพของระบบเศรษฐกิจโดยรวมอาจจะไม่ใช่แค่การลงทุนอย่างเดียวอาจจะต้องพูดถึงการเพิ่มศักยภาพของแรงงานเรื่องของการศึกษาเรื่องของอะไรต่างๆซึ่งวันนี้เราไปดูคุณภาพของการศึกษาคุณภาพอะไรต่างๆมันก็
ค่ะ
ค่อนข้างชัดว่า ของเราก็ด้อยกว่าเขา deteriorate <laughs> ลดด้อยถอยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นประเด็นเชิงโครงสร้างพวกนี้นะครับมันจำเป็นมากเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
โครงสร้างของประชากรซึ่งอายุมากขึ้นมีคนทำงานน้อยลง
ค่ะ
productivity หรือประสิทธิภาพของแรงงานเนี่ยยิ่งมีความสำคัญ มากขึ้นไปอีกเพราะเราจะมีคนทำงานน้อยลงแต่ทำยังไงให้เราผลิตของแล้วทำให้คนทั้งประเทศซึ่งยังมีประชากรเพิ่มขึ้นอยู่เนี่ยนะครับไม่รายได้มันไม่ลดลงนะครับงั้นมันตรงนี้มันมีโจทย์ที่ต้องแก้เยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของคนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงให้การน่าสนใจนะครับที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือนโยบายคนเข้าเมือง immigration policy นะครับว่าพอเรามีคนน้อยลงเนี่ยเราทำไงให้เราดึงดูดให้คนต่างประเทศที่มีทักษะมีแรงทักษะแรงงานนะครับอยากมา อยู่เมืองไทยอยากเอาเมืองไทยเป็นฮับในการผลิตฮับในการเงินการระดมทุนอะไรต่างๆให้มาอยู่เมืองไทยเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่ทำให้เราสามารถผลิต
ค่ะ
GDP ทำให้เรายัง relevant อยู่นะครับคือคนยังต้องสนใจนี่คือโจทย์ที่ผมว่าใหญ่มากแล้วก็ยากมากงั้นถามว่าเอ๊ะเราทำไอ้นี่ไปด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม
ประเด็นเนี้ยทิ้งไม่ได้นะครับนั้นอันนี้ประเด็นใหญ่และยากและยาวด้วยนะครับประเด็นที่2คือเราต้อง
ค่ะ
communicate เราต้องสื่อสารกับตลาดกับนักลงทุนนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความจำเป็น ถูกไหมฮะแล้วเราจะเป็นมาตรการระยะสั้นทำหนเดียวแล้วเลิก แต่นะครับเรามีวิธีจะจ่ายคืนด้วยเราไม่ได้ไปเอาเงินมาใช้เล่นๆนะครับแต่เนื่องจากเราใช้จำเป็นต้องใช้ในวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวในอนาคตเราจะลดการขาดดุลของเราเพื่อชดเชยการสร้างหนี้ในวันนี้นะครับเพราะอย่างที่ผู้ว่าแบงก์ชาติอังกฤษนะครับเขาบอกนะครับเขาบอกว่าประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับบอกว่าใช้คำว่า rely on the kindness of stranger คือต้องไปพึ่งพาว่าให้คนแปลกหน้าที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมาเอาตังค์มาให้เรากู้อะนะครับวันนี้ถ้าเราจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนเพราะวันนี้เรากู้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราต้องตั้งคำถามว่าเฮ้ยเราทำไมนักลงทุนเขาถึงอยากจะเอาเงินมาให้เรากู้นะเราต้องสร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยเรามีวินัยทางการคลังนะเราใช้เงินวันนี้เพราะความจำเป็นนะเราทำอย่างนี้นะแต่ในอนาคตเนี่ยเราจะหาเงินมาคืนงั้นถามว่าหาเงินมาคืนทำไงแน่นอนมันต้องไปคุยในสิ่งที่มันยากขึ้นใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
วิธีที่จะลดการขาดดุลในอนาคตเนี่ยจริงๆทำได้แค่2แบบนะครับก็คือลดรายจ่ายหรือเพิ่มรายได้ถูกไหมแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดแต่เพิ่มรายจ่ายไม่พูดถึงเพิ่มรายได้ด้วยซ้ำนะครับงั้นถ้าเราทำงี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคนก็บอกว่าโอ้เขาคิดแมทง่ายๆนี่คุณมีเท่านี้เอาไปซ่อนอยู่ตรงนั้นอีกเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
มาบวกกันเดี๋ยวก็รู้แล้วว่าจะชนเพดาน 70 เมื่อไหร่
แล้วรายได้ก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย
ใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวคนชน70แล้วก็ยกไป80อีก แล้ววินัยอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับงั้นผมว่าการ สื่อสารแล้วก็การสร้าง commitment ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะลดการขาดดุลในระยะข้างหน้าเพื่อจะมาชดเชยการใช้เวลานี้เนี่ยว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำเหมือนกันอันนี้อาจจะง่ายง่ายกว่าโจทย์แรกแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ต้องเป็น
ค่ะ
tough decision เป็นสิ่งที่ต้องพูดคุยกันเพราะอะไรครับเพราะประชาชนทางการเมืองไม่มีใครชอบคำว่าเพิ่มรายได้คือขึ้นภาษี
ค่ะ
ใครพูดขึ้นภาษีปุ๊บเนี่ยโอ้โหเละนะครับแต่ผมว่ามันก็มีวิธีที่จะบริหารจัดการที่พอที่จะทำได้เหมือนกัน
ค่ะโจทย์นี้น่าสนใจนะคะคือแม้ว่าประชาชนไม่อยากฟังแน่นะคะแต่ว่ามันเป็นทางเพิ่มรายได้รัฐบาลทางหนึ่งนะคะ เรา เหมาะสมจะขึ้นภาษีไหมคะดร
คือผมว่าไม่ช้าก็เร็วยังไงเราก็ต้องขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดเราไปดู ถ้าไม่แน่ใจเห็นดราม่ากันในสื่อออนไลน์ประเด็นหลังจากที่นักเศรษฐศาสตร์ออกมาพูดว่าโหวันนี้รายได้เราเหลือแค่ 13.8% ของ GDP แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่จำได้ว่ามัน 16-18% นี่ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าใครไปดูดีๆเนี่ยปรากฏว่าถูกทั้งคู่นะครับคือเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยรายได้ต่อ GDP รายได้ภาษีสุทธิของประเทศของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มัน 16% ของ GDP จริงๆ แต่ปีนี้นะครับมันเหลือ 14%
มันหายไปแล้ว 2%
มันหายไปเร็วมากแล้วถ้าดูเทรนด์มันชัดเจนมากนะครับว่าการโปรเจกต์ไปข้างหน้าเนี่ยฐานภาษีเราก็จะค่อยๆลดลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้มันก็พออธิบายได้ทั้งเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้นโยบายภาษีนะครับเช่นการลดภาษีสรรพสามิตตอนน้ำมันแพงนะวันนี้เราก็ยังลดต่อเนื่องอีกนะครับไอการโครงสร้างเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไปนะครับแล้วเรายังมีโครงสร้างของเศรษฐกิจที่อยู่นอกระบบค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
คือพูดง่ายคือคนที่อยู่ในระบบเนี่ยมีไม่พอจ่ายภาษีครับถ้าเราไปดูเนี่ยสัดส่วนของประชากรที่อยู่ในวัยทำงาน และไฟล์ภาษีนะครับของเราเนี่ยมีอยู่ 28% ไม่ถึง1ใน3หมายความว่าทุกคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยมีคนไฟล์ภาษีจริงๆเนี่ยไม่ถึง1ใน3นะครับที่เหลือเนี่ยอยู่นอกระบบหรือไม่รายงานภาษีเยอะมากซึ่งน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของ
ค่ะ
ระดับของประเทศที่อยู่ในรายได้ปานกลางแสดงว่าวันนี้ เรามี compliance issue คือเราเก็บภาษีไม่ทั่วถึง
ค่ะ
นะครับนั่นคือประเด็นที่1ในภาษีรายได้บุคคลธรรมดาถ้าเราไปดูภาษีมูลค่าเพิ่มวันนี้อัตราภาษีเราคือ 7% ผมว่า ถ้าไม่ต่ำที่สุดก็เกือบต่ำที่สุดในโลกแล้วครับในแง่ของภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
นะครับเชื่อไหมครับว่าเราเอาภาษีมูลค่าเพิ่มมาใช้ในปี 2535 นะครับ ปี 2540 เนี่ยมีวิกฤตเศรษฐกิจปี 2542 เราประกาศลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นการชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
เชื่อไหมครับวันนี้เราลดเป็นการชั่วคราวติดต่อกันมา 21 ปีแล้ว
ค่ะ แล้วก็ยังคงเห็นการขยายเวลาการลดชั่วคราวต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับซึ่งอันเนี้ยมันก็สะท้อนจริงๆว่า
ค่ะ
พอรายได้ภาษีของรัฐบาลเนี่ยลดลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะลดลงไปอีกนะครับอย่างเพราะ โครงสร้างประชากรที่มีประชากรวันทำงานน้อยลงเนี่ยคือพูดง่ายคือมีคนทำงานน้อยลงก็มีคนจ่ายภาษีน้อยลง
ค่ะ อืม
ที่คนรับภาระเยอะขึ้น
ค่ะ
รายจ่ายของรัฐบาลจะสูงขึ้นไม่จะเป็นรายจ่ายเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะคนป่วย
ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการซึ่งยังไงเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่รายได้ของรัฐลดลงลดลงลดลงมันไปอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ยังไงภาษีก็ต้องขึ้นแต่คำถามคือขึ้นเมื่อไหร่แค่นั้นเองก็คือจริงๆมันเป็นสิ่งที่ต้องพูดคุยกันแต่ว่าไม่มีใครอยากคุย
ค่ะ ค่ะ
ทันทีที่พูดขึ้นภาษีก็เลิกแล้วครับแต่อย่าลืมว่าไอ้ค่าใช้จ่ายอ่ะมันไม่ลดลงตามภาษีที่ลดลง
ค่ะ
นะครับไม่ได้ยังไงเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้น
อืม
วันนี้ผมว่าเราอาจจะต้องเริ่มคิดกันแล้วว่า
ค่ะ
ด้วยปัญหาที่มันเป็นเชิงโครงสร้างจริงๆรายได้ของรัฐบาลที่ลดลงไปเรื่อยๆในขณะที่รายจ่ายจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
มันมีช่องทางในการที่จะขึ้นภาษีโดยเฉพาะภาษีฐานกว้างอย่างมูลค่าเพิ่มนะคะโดยที่ไม่ทำให้ประชาชนรู้สึกยากลำบากไหมคะคือในหลายประเทศเขาก็มีการขยับขึ้นมาได้นะคะมันต้องเป็นการแก้ไขปัญหาจุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่าขึ้นแล้วประชาชนจะจ่ายไม่ต่อต้าน
จริงๆผมว่ามีอยู่ 2-3 ประเด็นประเด็นที่1เนี่ย เวลาพูดถึงภาษีเนี่ยคนก็บอกว่าเฮ้ยไปขึ้นภาษีที่กระทบคนรวยก่อนดีอย่าเพิ่งมาภาษีกระทบคนจนเพราะแวตเนี่ยกระทบคนจนเพราะว่ามัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เก็บภาษีจากฐานการบริโภคไม่ใช่เป็นฐานรายได้ไม่ใช่เป็นฐานความมั่งคั่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะคิดว่าเฮ้ยภาระภาษีต่อคนจนเนี่ยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไปดูจริงๆเนี่ยภาษีแวตเนี่ยมันก็ progressive นะครับคือคนรวยจริงๆจ่ายแวตเยอะกว่าคนจนเพียงแต่ว่าสัดส่วนของแวตต่อคนจนต่อรายได้เนี่ยอาจจะเยอะกว่าเมื่อเทียบกับรายได้ของเขา
ค่ะ
นะครับ การขึ้นแวตเนี่ยจริงๆผมว่ามันทำได้เมื่อมา ควบคู่ไปกับมาตรการที่ให้การช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มนะครับพูดง่ายๆคือลดความ progressive หรือลดความ regressive ของภาษีมูลค่าเพิ่มพูดง่ายๆคือเก็บภาษีขึ้นใช่ไหมฮะแต่ว่าไปหามาตรการที่ไปช่วยคนจน
ค่ะ ค่ะ
นะเพื่อจะชดเชยภาระภาษีที่เขาต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับแบบนี้อาจจะพอช่วยได้แต่ว่าปัญหาโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลต้องไปตีให้ได้คือแล้วมาตรการเฉพาะกลุ่มที่ไปช่วยคนจนเนี่ยจะไป
ค่ะ
identify ยังไงว่าใครเป็นคนจน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำยังไงให้การพูดคุยพวกนี้ มันวางอยู่บนวง นโยบายวงการเมืองที่ทุกคนต้องมาสะท้อนแล้วก็เห็นความสำคัญว่า รัฐบาลไปอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยถ้าเป็นบริษัทก็มีสิทธิ์จะเจ๊งนะ
อืม
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็หนี้ท่วมไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะรายได้ลดรายจ่ายเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ต้องไปสร้างหนี้ไปเรื่อยๆเพราะจริงๆผมว่าเราต้องมาพูดคุยกันแล้วก็ต้องหาวิธีว่าถ้าความกังวลมันคืออยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วไป address ความน่ากังวลตรงนั้นเนี่ยอย่างไรและทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหาด้วยกันนะครับ